สายลมเอ๋ยวิหคเอ๋ยทุกๆอย่างนี้ล้วนมีอิสระ หากไร้ปีกที่จะบินอย่างนั้นแล้วก็จะใช้เท้าคู่นี้ไปที่สามารถจะไปได้หากว่าทำได้นะ Going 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 on ทุกวันทุกวันที่ฉันเดินมาแต่ตามที่ฉันเรียนรู้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่ได้มี สิ่งที่พร้อมทุกอย่างนั้นไม่มี ข้างในหัวใจแห่งนี้นั้น ยังมีจิตใจที่ฉันรู้ถึงแม้จะต้องได้รับเพียงสักเท่าไหร่กันนะทุกอย่างจะถูกเติมเต็มปณิธานความว่าคืนอีกครั้ง สิ่งนี้สิ่งนี้ความรู้สึกนี้เรียกว่ารักกันดีนะ ไม่ว่าจะความสุขที่ได้เจอกันหรือความทรมานไหลลินออกมาสายลมเอ๋ยวิหคเอ๋ยทุกๆอย่างนี้เรามีอิสระหากและไปที่จะบินอย่างนั้นแล้วก็จะใช้ทุกคู่นี้ไปที่สามารถจะไปได้หากว่าทำได้นะ Going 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 on.